รับหนังสือไปแล้วแล้วก็เขียนมาบอกครูบีนะคะว่าได้ใช้ไปหัดพูดแล้ว หรือได้เอาประโยคบางประโยคได้ใช้ในชีวิตจริงแล้ว ครูบีปลื้มใจมากแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนกัน และก็มีหลายคนนะคะ ก็บอกว่าครูคะอยากได้ประโยคที่เป็นคำแสลงแบบนี้มีไหมคะครูคะอยากได้คำพูดติดปากของคนสวีเดนมีไหมคะครูคะมีคำที่มันไปเปรียบเทียบเคียงภาษาไทยมีคำควบกล้ำอะไรที่เราจะต้องฝึกพูดไหมคะครูบีก็เลยทำมาใส่ในหนังสือเล่มใหม่นี้ค่ะ เล่มนี้ครูบีก็จะใส่ประโยคที่คนสวีเดนมักใช้พูด เป็นพวกคำแสลงต่างๆ ที่ใช้พูดนะคะ แล้วก็จะมีประโยคที่ยาวขึ้นที่เราสามารถบอกถึงเหตุผลหรือความคิดเห็นของเราได้ดีขึ้น มีประโยคที่ใช้พูดกับลูกของเราได้ด้วยนะคะ มีประโยคที่สื่อสารในชีวิตประจำวัน และก็มีแทรก grammar แบบย่อยๆ ไปเราสามารถจำได้จากภาพของมันนั่นเองนะคะ หนังสืออ่านง่าย คิดว่าเล่มนี้จะช่วยตอบโจทย์ของคนหลาย ๆ คนเช่นกันนะคะ ถ้าหนังสือเล่มแรกคุณซื้อไปแล้วถูกใจ ครูคิดว่าหนังสือเล่มนี้ก็ดีไม่แพ้กันค่ะครูบีก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็